ก้าวแรกของบิ๊กตู่สู่สังเวียนนักการเมืองแบบเต็มตัว พลังประชารัฐสู่รวมไทยสร้างชาติ จากที่อยู่กับพรรคพลังประชารัฐมาหลายปี วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ตัดสินใจเดินเข้าสู่เส้นทางการเมืองแบบเต็มตัว ในนามสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ ว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ซึ่งได้ถือฤกษ์เขียนใบสมัครสมาชิกไปเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2566 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อย่างยิ่งใหญ่ ย้อนไปเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2562 จากการเลือกตั้งเป็นการทั่วไปปรากฏว่าพรรคพลังประชารัฐได้รับคะแนนความนิยมมากเป็นอันดับหนึ่ง คือจำนวน 8,441,274 คะแนนเสียง และเมื่อพิจารณาจำนวนสสพบว่าพรรคพลังประชารัฐได้สสเขตจำนวน 97 ที่นั่ง และสสบัญชีรายชื่อจำนวน 18 ที่นั่ง รวมทั้งสิ้นจำนวน 115 ที่นั่ง และถือเป็นพรรคการเมืองที่ได้รับจำนวนสสมากเป็นอันดับ 2 รองจากพรรคเพื่อไทย แต่ทั้งนี้แม้จะมีการประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการของกกต.นะคะ แต่ภายหลังก็พบกับปัญหาความคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับสูตรการนับคะแนน และสสที่พึงมีของแต่ละพรรคการเมืองที่ส่งผลต่อการคาดการณ์เกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาล แต่อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาพรรคพลังประชารัฐได้กลายเป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล โดยภายหลังการประกาศผลการเลือกตั้งพรรคพลังประชารัฐได้เทียบเชิญพรรคการเมืองอื่นๆเพื่อเข้าร่วมรัฐบาล อาทิเช่น 1. พรรคประชาธิปัตย์ 2. พรรคภูมิใจไทย 3. พรรคชาติไทยพัฒนา รวมถึงพรรคเล็กที่มีสส1คนกว่า 10 พรรคจัดตั้งรัฐบาลผสม 19 พรรคบวกกับสว 250 คน และที่มาจากการแต่งตั้งของคสช.เป็นเสียงสำคัญที่จะลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีทำให้พลเอกประยุทธ์ได้รับการโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกหนึ่งสมัย
ผลการลงคะแนนของพวกเรานะครับ การนับคะแนนปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ 500 คะแนนตามกฎหมายก็ ต้องถือว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้รับคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ ของทั้งสองสภาแล้ว จึงถือว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้รับเลือกตามมติของรัฐสภา ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
กระทั่งเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2565 ตัวแทนพรรคร่วมฝ่ายค้านนำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสน่าน หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วยตัวแทนพรรคฝ่ายค้านร่วมกันยื่นหนังสือถึงนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา เพื่อขอส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่ง 8 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ศาลมีคำวินิจฉัยนะครับให้นายกพ้นจากตำแหน่งนะครับตามที่เราร้องก็คือตามมาตรา 170 วรรค 2นะครับประกอบกับมาตรา 158 วรรค 4เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดลงนะครับจากคำวินิจฉัยของศาลนายกก็พ้นจากตำแหน่งณวันที่ศาลสั่งนะครับ
ต่อมานะคะศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้องเรื่องข้อสงสัยวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 8 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไว้พิจารณา ขณะเดียวกันก็มีมติ 5-4 เสียงให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีศาลมีคำวินิจฉัยออกมาและในอีกไม่กี่วันถัดมาคณะรัฐมนตรีก็แต่งตั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีจนกระทั่งนะคะเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2565 ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความเป็นนายกของพลเอกประยุทธ์ยังไม่สิ้นสุดลงโดยเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญมาตรา 158 วรรค 4 ที่กำหนดระยะเวลาการเป็นนายกรวมกันไม่เกิน 8 ปีนั้นให้เริ่มนับตั้งแต่วันที่รัฐธรรมนูญ 2560 ใช้บังคับเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2560 และได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่ต่อ
เมื่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ประกาศใช้บังคับในวันที่ 6 เมษายน 2560 ผู้ถูกร้องดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดิน อยู่ในวันก่อนประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ ผู้ถูกร้องจึงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรียังไม่ครบกำหนดเวลาตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 มาตรา 158 วรรค 4 อาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นศาลรัฐธรรมนูญโดยมติเสียงข้างมากจึงวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ตามมาตรา 170 วรรค 2 ประกอบมาตรา 158 วรรค 4
ค่ะหลังจากที่พลเอกประยุทธ์กลับมาปฏิบัติหน้าที่นายกต่อก็มีข่าวสะพัดมาทางการเมืองว่าพลเอกประยุทธ์จะไปเข้าร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติมาเป็นระยะระยะและยังมีกระแสข่าวมาด้วยนะคะว่าไปนั่งรับประทานอาหารร่วมกับ 40 สส ที่เตรียมเข้าร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติที่เซฟเฮาส์แห่งหนึ่งเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2565 ต่อมาได้มีนักข่าวมาสัมภาษณ์เจ้าตัวก็ได้ตอบปฏิเสธและถามสื่อว่าไปเอามาจากไหนทางด้านนายพีรพันธ์สารีรัตน์วิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้ออกมาปฏิเสธไม่ทราบกระแสข่าวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสนใจจะเข้าร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติและยังยืนยันว่ายังไม่ได้มีการคุยกันถึงเรื่องดังกล่าวและในวันที่ 23 ธันวาคม 2565 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ได้ประกาศความชัดเจนทางการเมืองขึ้น โดยกล่าวว่า เนื่องจากที่ผ่านมามีความสับสนเรื่องความชัดเจนทางการเมืองของตนเอง และวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆ นานา จึงตัดสินใจจะมาประกาศความชัดเจนว่า จะไปร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติ และเตรียมเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว โดยล่าสุดค่ะ เมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมา โดยมีนายพีรพันธ์ สารีรัตน์วิภาค หัวหน้าพรรค และนายเอกนัฏ พร้อมพันธ์ เลขาธิการพรรค เป็นสักขีพยาน ก่อนเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่จัดเต็มที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ท่ามกลางสมาชิกพรรคร่วมหมื่นคนที่มารอต้อนรับให้กำลังใจ และรับฟังการเปิดใจครั้งสำคัญของบิ๊กตู่ถึงทิศทางก้าวต่อไปเพื่อคนไทยทั้งชาติ ที่พลเอกประยุทธ์ระบุว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตในการสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมือง และเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติ ค่ะ ท่ามกลางการจับตามองจากหลายฝ่ายทางการเมืองที่มองเรื่องความได้เปรียบเสียเปรียบในการเลือกตั้งด้วยณเวลานี้ สถานะของพลเอกประยุทธ์สวมหมวก2ใบ ทั้งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ เราก็มารอจับตาดูกันนะคะว่าเส้นทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ ว่าการเดิมพันครั้งนี้หลังจากที่เข้าร่วมรวมไทยสร้างชาติแล้ว จะสามารถนำไปสู่ชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งหน้าได้หรือไม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ